1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ 11 นะ สวัสดีเพื่อนๆชาวชานมทุกคนทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ผมในเกม Ragnarok Origin Global นะครับซึ่งเปิดให้บริการวันนี้แหละช่วง 10 โมงเนาะจริงๆอ่ะคือผมอยากจัดคลิปตั้งแต่ 10 โมงแต่ว่าคือพอมันเข้าเกมแล้วมันเข้าไม่ได้ครับก็คือตั้งแต่ 10 โมงอ่ะเข้าได้ 2 รอบคือตอน 4 โมงเย็นแล้วก็พอสักพักแบตหมดเนาะมันก็มาเข้าได้อีกทีประมาณเนี่ย 2-3 ทุ่มเนี่ย โอ้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เปิดใหม่แล้วแบบ รอเข้าเกมแล้วโคตรจะหงุดหงิดเลยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะมาทำการแจกโค้ดของเกม Ragnarok Origin Global นะครับซึ่งเป็นเปิดวันแรกเนาะวันนี้จริงๆผมรวบรวมมาทั้งหมด 11 ประมาณ 11 โค้ดเนาะแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ทั้งหมด 11 โค้ดหรือเปล่านะครับ ส่วนเพื่อนๆจะเล่นอาชีพไหนสายไหนก็ผมว่ามีหลายๆช่องทำไว้ให้หมดแล้วครับซึ่งก็เพื่อนๆสามารถไปดูที่ช่องอื่นได้เนาะในการแนวทางการเล่นเบื้องต้นว่าจะเล่นอาชีพไหนไหน เวทอะไรพวกนี้ไปดูที่ช่องอื่นได้นะครับเพราะของผมอาจจะไม่ได้มีความละเอียดแบบที่จะมาถ่ายทอดอะไรได้แบบนั้นก็คือผมเล่นตามที่แบบผมอยากเล่นไปเนาะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามากับการทำการกรอกโค้ดกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะกรอกโค้ดเนาะเพื่อนๆจะต้อง base นะครับเลเวล20นะครับ base level 20นะครับทีนี้มันจะมีคำว่า reward เนาะตรงนี้นะครับตรงข้างบนมุมขวาเนี่ย reward นะครับแล้วก็มันจะมีคำว่านี่เลย redeem gift code เนี่ย redeem gift เนี่ยครับตรงนี้มาใส่ตรงนี้เนาะในส่วนของ Android ทำอย่างนี้นะ iOS ก็น่าจะทำเหมือนกันมั้งส่วน PC ผมไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าไม่มีให้ทดลองเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โค้ดแรกกันเลยดีกว่าครับ อันนี้โค้ดที่1นะครับ ต่อไปโค้ดที่2นะครับ ต่อไปโค้ดที่3ครับ ต่อไปโค้ดที่4ครับ โค้ดที่5ครับ ต่อไปโค้ดที่ 6 นะครับ ต่อไปโค้ดที่ 7 นะครับ โค้ดที่ 8 นะครับ ต่อไปโค้ดที่ 9 นะครับ ต่อไปเป็นโค้ดที่ 10 นะครับ และต่อไปนะครับโค้ดที่ 11 นะครับ เรียบร้อยครับคือตอนนี้ผมก็มีทั้งหมด 11 โค้ดนะครับที่ผมรวบรวมมาได้แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีมากกว่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูของขวัญกันดีกว่านะครับว่า 11 โค้ดมันมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ไอของถึงเลเวล 20 ของถึงตามเลเวลก็มีให้รับด้วยนะยังไงเพื่อนๆก็มารับด้วยนะครับของฟรีเลย แล้วก็มี login นะครับ8วันแรกเนาะ รับไปเลยเปิดเลย ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเคเรามาดูจดหมายกันดีกว่าครับจดหมายอยู่ข้างล่างเนาะที่เป็นรูปเหมือนคน2คนเนี่ยรูปเพื่อนนะครับนี่เลย มาเช็คดูได้เลยครับนี่มันจะเป็น gift code นะครับมันจะเป็นคำว่าโค้ดรางวัลเนาะถ้าเป็นใครตั้งค่าภาษาไทยก็จะเห็นโค้ดรางวัลเนาะถ้าตั้งค่าภาษาอังกฤษไม่แน่ใจว่าจะขึ้นว่าอะไรนะครับอาจจะเป็นโค้ด redeem code หรืออะไรสักอย่างนี่แหละหรือ gift code อะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะขึ้นมาแบบนี้ นี่เลยครับแต่ละโค้ดขึ้นมาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ 11 นะครับ 11 โค้ดนะครับที่ผมเติมไปเมื่อกี้เข้ามาทั้งหมดนะครับส่วนของขวัญต้อนรับนะครับต้อนรับแล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้านี่ก็ทุกเพื่อนๆทุกคนคงจะได้กันอยู่แล้วนะครับโอเคเรากดรับทีเดียวเลยปุ้ม อันนี้น่าจะเป็นเงินเนาะใช้อย่างเดียวผม โอเคครับ 11 โค้ดก็จะได้ของประมาณนี้นะ นี่เลยเพื่อนๆเช็คดูได้เลยนะครับ เช็คดูได้ อันนี้คืออะไร กาชา ticket โน super pet คูปองโอ้โหเอาคูปองไปสุ่มสัตว์ปึ๊บปึ๊บ ก็ได้ของค่อนข้างเยอะอยู่นะ 11 โค้ดเนี่ย ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับโค้ดนะ ตอนนี้ก็คือวันแรกของการเปิดเกม Ragnarok Origin Global นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีโค้ดมากกว่านี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่ามีโค้ดอะไรอีกที่ผมอาจจะตกหล่นไปหรือผมจะอาจจะยังไม่รู้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาทำการแจกโค้ดเกม Ragnarok Origin Global เฉยๆนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง News Chanom กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ